พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการถวายผ้าพระกฐินณวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการถวายผ้าพระกฐินณวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระปฐมเจดีย์ชนิดพระธาตุเจดีย์หรือเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสันนิษฐานว่าเป็นศิลปะสมัยทวารวดีสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นปูชนียสถานสำคัญแห่งหนึ่งแสดงให้เห็นถึงการเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศไทยแต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะปฏิสังขรณ์เป็นครั้งแรกและมีการบูรณะดูแลมาโดยตลอดเพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงชาวต่างประเทศ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระร่วงโรจนฤทธิ์จากเมืองสวรรคโลกมาประดิษฐานอยู่หน้าพระปฐมเจดีย์ถวายพระนามว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตธรรมโมภาสมหาวชิราวุธปูชนียบพิตร พระเจ้าวรวงศ์เธอ